สมมติ บอกไงว่า กลับไปใหม่
พรรคมีครั้งไหนบ้างส่งตัวแทน
ขอเชิญให้ให้ผู้สมัคร ตกลงกัน อันนี้ แปดจุดสามไม่ใช่ผู้สมัครให้ ออกจากสลาก ตั้งแต่เขต
นี่ย้ายย้ายมาจากสุพรรณย้ายมาจากสุพรรณมาใช่
ผมวีระเจริญวงศ์นะครับผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็บรรยากาศของการสมัครรับเลือกตั้งก็เป็นไปด้วยณขณะนี้เนี่ยก็คึกคักพอสมควรนะครับเท่าที่ผมตรวจดูเนี่ยผู้ที่มาลงชื่อก่อนระยะเวลาที่จะ เปิดรับสมัครนะครับคือก่อน แปดจุดสามศูนย์ น เนี่ยก็มีประมาณ แปดถึงเก้า รายถึงสิบรายนะครับ ก็ที่เราเป็นห่วงในการสมัครรับเลือกตั้งก็คือเอกสารหลักฐาน ต้องครบถ้วนนะครับเราก็พยายามเน้นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับว่าโดยระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งข้อ เก้าสิบเอ็ด เอกสารอะไรบ้างที่ต้องยื่นนะครับ หนึ่งถึงสิบ รายการต้องครบถ้าเอกสารไม่ครบนั่นหมายความว่าเราจะต้องส่งคืนผู้สมัครผู้สมัครจะต้องไปหาเอกสารให้ครบแล้วมายื่นสมัครใหม่ ฉะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยจับสลากตั้งแต่เช้าแล้วหนึ่งลำดับที่หนึ่ง สอง สาม เราเจอแล้วนะครับว่าบางท่านเนี่ย เอกสารไม่ครบจำเป็นต้องกลับไปหาเอกสารใหม่นะครับ ก็อย่างที่เราพยายามเน้นนะครับ ที่เราเห็นตอนนี้นะครับในเรื่องของการเสียภาษีนะครับการเสียภาษีนั้นท่านที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีแต่เวลาท่านมายื่นเอกสารไม่ครบแล้วท่านกรอกว่า ตามตามแบบสี่ทับเจ็ดซึ่งจะต้องคำว่าแบบสี่ทับเจ็ดนั่นหมายว่าท่านมีหน้าที่เสียภาษีแต่ท่านไม่ได้เสียท่านกรอกแบบนี้ได้แต่ถ้าท่านมีหน้าที่เสียภาษี ท่านเอกสารไม่ครบท่านจะมากรอกแบบนี้ไม่ถูกต้องทั้งนั้นท่านต้องกลับไปขอ ใบเสร็จหรือใบรับรองจากสรรพากรแล้วมายื่นใหม่อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับก็บรรยากาศทั่วไปก็คึกคักนะครับยิ่งข้างหลังและกองเชียร์ก็เยอะพอสมควรส่วนข้างในนี่เรียงตามลำดับก็ก็เรียบร้อยนะครับกระบวนการต่างๆ ก็ต้องขอ ขอชื่นชมผู้สมัครนะครับผู้สมัครทุกท่านเนี่ยก็ ดำเนินการตามที่เรากำหนดมีบ้างนะครับที่พยายามตรวจสอบแล้วก็คิดว่ามันน่าจะครบแต่พอตรวจสอบจริงไม่ได้ครบ แต่ก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
ก็เป็นที่ ตั้งใจไว้นะคะที่เป็นเป็นเบอร์แปดเป็นเบอร์แห่งความมงคลเราก็ตั้งใจด้วยที่อยากจะได้เบอร์แปดแล้วก็ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็วันนี้บรรยากาศในการมาสมัครก็ทุกคนเนี่ยค่ะก็ไได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชนชาวเขตเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการก็คือในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพื้นที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงให้กำลังใจเป็นจำนวนมากก็ดีใจมากๆแรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแต่ด้วยเราเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วเราก็ทำให้เราเห็นบรรยากาศการเลือกตั้ง สวยงาม มั่นใจไหมคะ มั่นใจทุกครั้งในการลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะชนะทุกครั้งในการลงสมัครรับเลือกตั้งในการทำงานการเมือง สิ่งที่เราได้แน่ๆค่ะได้ความรักในการเราดูแลประชาชนทุกคนของเรานะคะทุกคนในครอบครัวซึ่งตรงนี้เองประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดงโดยเฉพาะอำเภอตำบลบางจากได้สัมผัสนะคะกับไพรินทร์ เทียนสุวรรณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นการทำงานตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราทำงานด้วยหัวใจแล้วก็ทำงานด้วย ความจริงใจนะคะและสำคัญที่สุดประชาชนได้เห็นการทำงานของเรานะคะตอนที่เราผ่านวิกฤตมาด้วยกันก็คือช่วงสถานการณ์โควิด นะคะซึ่งเราก็ได้ใจพี่น้องประชาชนที่ได้เห็นถึงความทุ่มเทความรักความใจใส่ที่เรามีให้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าเราทำด้วยใจและเราในฐานะคนพื้นที่คนที่เกิดในพื้นที่นี้ก็อยากที่จะพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนชาวเขตเขตเจ็ดของเราเหมือนคนในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปใหญ่ๆ
กลางที่เดินเข้ามาดูเสียง ไปหมดเลย